ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบรอบเมืองกับน้องๆ เอฟ ซี นะคะ เป็น อี พี ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะไม่สี่ก็ห้านะคะจำไม่ได้แล้วเพราะว่าทำหลายซีรีส์มากๆเลยนะคะ แล้วไมไมบอกพี่ริต้าจะถ่ายยังเนี่ยไงถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยตอนนี้ถ่ายอยู่นะคะ ก็จริงๆตอนนี้แอบสารภาพเลยว่าพี่ริต้าเนี่ยอัดคลิปเนี้ยตอนดึกมากๆแล้วนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าน้องๆนะคะ ยังมีสปิริตในการที่จะจอยตามพี่ริต้ามาทั้งๆที่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเนี่ยพี่ริต้างงใจมากนะคะ คนที่จะร่วมเล่นซ่อนแอบกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องเอ่อเอาอะไรเนี่ยชื่อแต่ละคนอวกาศมิลินนะคะ น้องมะนาวนับ น้องไอด้า น้องอิงฟ้าไมไม น้องโทมัสนะคะ ติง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 ตัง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 นะคะ น้องมินคี้นะคะ แล้วก็น้องลาล่านั่นเอง ไม่รู้ว่าคนซ้ายสุดคือใครเอ่ยยูมิหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยเริ่มซ่อนแอบกันเลยดีกว่านะคะ ให้น้องๆออกไปก่อนนะ น้องบอกว่าหนูเพิ่งเข้ามาเองเนี่ย คนเนี้ยใครก็ไม่รู้เนี่ย หนูเพิ่งเข้ามาเองให้หนูออกแล้วเหรอ ออกกันเลยงับพี่ต้าอะไรดูใจร้ายไหม ออกกันเลยงับนะเดี๋ยวพี่กีต้าจะไปเริ่มซ่อนแล้วเขาขอปรับเช้าก่อน โอเค ปรับเช้าแล้วเดี๋ยวพี่กีต้าขอกลับปรับกราฟิกก่อน ปรับเยอะมาก โอเค อ่ะ ปรับกราฟิกแล้ว น้องๆออกกันได้เลยค่ะ พี่ลิต้าจะไปซ่อน ออกค่ะ ออก ออกลูก ออกลูก ออก ออกลูกนะคะ ออก ออกไปลูกเลย อะไรเนี่ย มะนาวนับกับมะนาวคนสองนะคะ มะนาวมีสองคนเฉยเลยนะคะ ไป รถถังยู ยูกิแงนๆนะคะ รถถัง เอฟกีพี่ลิต้านะคะ ออกค่ะ ออก พี่ลิต้าไม่รู้จะพูดยังไงดีให้พวกเขาออก ออก ออก โอเค ตอนนี้นะคะ น้องๆออกกันหมดแล้วนะคะ พี่ลิต้าจะไปแอบที่ไหนดีอะทุกคน วันนี้เราแบบ blank มากๆ have no idea ใดๆนะคะ ว่าเราจะไปแอบที่ไหนกันดี พี่ลิต้ายังอยากจะคงคอนเซปต์เดิมนะคะ คือคอนเซปต์ที่แบบเราจะสามารถมองเห็นน้องๆได้อะว่าแบบน้องๆเขาอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย เราแต่งตัว แต่งตัวเป็นสีน้ำตาลไปแอบตรงต้นไม้ดีไหมน้องๆจะเห็นไหม มันก็สังเกตง่ายอยู่นะ แต่พี่ลิต้าไม่อยากแบบเข้าไปแอบอย่างเงี้ย มันแบบมันมันใจร้ายเกินไปอะเฮ้ยแต่ว่าพี่ลิต้าว่ามันก็น่าสนใจนะต้นไม้เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเป็นว่าพี่ลิต้าจะเริ่มแรกนะคะ ก็คือถอดหัวหูก่อน ถอดออกนะคะ แล้วก็ทำตัวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ แล้วก็ลองเปลี่ยนสีผิวเป็นสีน้ำตาลนะ อ่าอันนี้ได้อยู่ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเสื้อด้วยนะคะ เป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะมีไหมเอ่ย อันนี้ก็เหมือนจะเนียนอยู่ แต่ว่าก็ไม่นะคะ อยากได้แบบเสื้อแบบสีน้ำตาลไปเลยอ่ะมันจะได้แบบเนียนๆเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ได้อยู่ได้อยู่ต่อไปกางเกงนะคะหากางเกงสีน้ำตาลสีน้ำตาลอันนี้ได้ไหมลองดูสิโอ้โหมืดดีเลยโอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ค่ะทุกคนนี่นี่นี่ไม่รู้จะแบบไปอยู่ยังไงดีให้แบบให้แบบไม่ใจร้ายกับน้องๆมากเกินไป เออหรือว่าเรานอนดีลองดูไหมนอนเออวางลงนี่ดีไหมดีไหม นี่แน่นอนแล้วก็โผล่ขามาอย่างเดียว จะดูใจร้ายมากเกินไปคือคือถ้าเกิดอยู่อย่างนี้ก็ใจร้ายอยู่ดีนะคะนี่นี่อ่ะเราอยู่อย่างนี้แล้วกันก็ก็สังเกตง่ายอยู่นะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เอาขายื่นออกมาดีกว่า เอาขา ขายื่นออกมาดีกว่าหัวยื่นนะคะ แต่ประเด็นคือตอนเนี้ย ขามันไม่ยื่นนะดิอ่า อ่ะเอาขายื่นออกมาแบบนี้ถือว่าก็ไม่ได้ขี้โกงขนาดนั้นนะคะแต่ก็ขี้โกงอยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ริต้าจะบอกน้องๆให้เข้ามากันเลยนะคะโอเคตอนนี้นะคะพี่ริต้าบอกให้น้องๆเข้ามาแล้วนะคะคนแรกที่เข้ามารู้สึกว่าจะเป็นไอด้านะคะนี่นี่ไอด้าฝั่งนั้นตามด้วยยูมินะคะนี่ดูซิจะมีใครเห็นพี่ริต้าไหมพี่ริต้าอยู่นี่พี่ริต้าอยู่นี่ฮ่าฮ่าฮ่าค่อนข้างง่ายหรือเปล่าไม่รู้คือถ้าเกิดมองไกลๆอาจจะมองไม่ออกแต่น้องๆก็อยู่กันใกล้นี่น้องๆก็น่าจะเห็นไหมตรงเนี้ยเฮ้ยไอด้า ไอด้ามาแล้วค่ะทุกคนทุกคนว่าไอด้าจะเห็นไหมไอด้าเดินผ่านไปแล้วนะคะตอนนี้น้องๆนะคะทยอยเข้ามากันอยู่เยอะแล้วนะคะโอ้ยทุกคนทุกคนมีเดินมีมีมีเดินไม่ใช่มีเดินมีคนเดินเข้ามารู้สึกว่าคนนั้นจะเป็นใบเยยนะคะน้องๆบอกให้ใบไอด้าบอกให้ใบนะคะคนที่เดินคนมาเมื่อกี้น่าจะเป็นโทมัสนะคะโอ้โหไอด้าไอด้าอยู่ตรงหน้าพี่ริต้าให้ป่ะหุยหุยหุยมาเจอนี้เจอนี้เจอไหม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 ไอด้าเหมือนจะเจอแล้วนะคะพี่ริต้ายังไม่ทันใบเลยไอด้าจะพิมพ์ไหมว่าเจอแล้วจะพิมพ์ไหมห้าสี่ สามเจอพี่ริต้าแล้วค่ะทุกคนพี่ริต้าอยู่นี่เองเก่งมากๆคือ คือถ้าเกิดจะให้เนียนอ่ะพี่ริต้าก็ทำได้แต่ว่าพี่ริต้ากลัวมันจะขี้โกงเกินไปไงดิ ไม่ไม่บอกฮะไวมากไหนๆตรงจุดเกิดหลังต้นไม้นี่คือตอนแรกนะคะไอด้ายังไม่เจอนะแต่ว่าพอสาดไฟฉายมาเท่านั้นแหละเจอเลยนะคะปังมากเลยไอด้าพี่ริต้าไม่รู้จะไปแอบที่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหถ้าเกิดทำถึง อี พี ที่สิบพี่ริต้าว่าพี่ริต้าคงลำบากนะคะเพราะไม่รู้จะไปแอบที่ไหนดีนะโอเคเดี๋ยวอันนี้นะคะต่อไปรอบสองนะคะออกได้เลยค่ะรอบสองออกเลยค่ะออกเลยค่ะอืมไปแอบตรงไหนดีเลยเนี่ยตอนเนี้ยไม่เนียนไปหมดเลยนะแอบตรงโต๊ะดีไหมหรือเก้าอี้ดีพี่ริต้าอยากคงคอนเซปต์ความสีน้ำตาลเพราะพี่ริต้าขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะมินนี่บอกแอบง่ายเกินแหม ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่หลบเข้าไปอยู่ในต้นไม้อะปะโถไปน้องๆออกกันหรือยังเนี่ยโอ้โหเหลืออีกตั้งห้าคน ออกค่ะออกออกกันได้แล้วนะคะเราจะไปแอบที่ไหนดี เอพี่ริต้าว่าป้ายตรงนั้นก็น่าสนใจนะ เอหรือแอบบนไฟแดงไฟอะไรนี่เลยดีแต่น้องๆออกกันก่อนเถอะเนี่ยน่าจะเป็นยูมิกับมะนาวหรือว่ามะนาวกับมะนาวก็ไม่รู้นะคะยูมิบอกว่าเอาหลายรหัสเข้ามาทำไมหรอพี่มะนาวมันจะได้ดูคืนๆใช่ไหมพี่ริต้าเข้าใจแต่เมื่อไหร่น้องจะออกตอนนี้นะคะเราแอบเห็นว่ายูมินะคะเนี่ยเขาไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนไม่รู้นะคะคือเขาอะยังไม่ออกแต่เขาอะซ่อนตัวนะคะเหมือนจะแอบดูนะคะว่าพี่ริต้าอยู่ตรงไหนคือพี่ริต้าไม่เห็นเลยว่ายูมิอยู่ไหนเนี่ยทุกคนเห็นไหมตอนแรกยูมิอยู่จุดเกิดแต่ตอนนี้ยูมิหายไปแล้วนะคะแต่ยูมิยังอยู่ในเซิร์ฟอยู่เลยเนี่ยยังไม่ออกยูมิจะขี้โกงแอบดูพี่ริต้าไม่ได้นะ เออเหมือนจะอยู่ตรงนั้นนะคะเนี่ยเนี่ยเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ริต้าตาฝาดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะคือคือน้องต้องออกไปก่อนนะคะห้ามขี้โกงนะคะหรืออยู่ในต้นไม้นี่หรือเปล่าตอนนี้นะคะเหมือนเออพี่ริต้ากำลังเล่นซ่อนแอบกับยูมิซะแล้วนะคะ อยู่ในต้นนี้หรือเปล่าตอนนี้พี่ริต้ากำลังคิดอยู่นะคะว่าที่ต่อไปเราจะไปแอบที่ไหนดีมันแนบเนียนยากมากเฮ้ยริต้าว่าถ้าเกิดแอบบนน้ำพุอ่ะ น้องๆก็อาจจะไม่เห็นนะคะเพราะว่าแบบน้องๆก็ต้องเดินอยู่บนผิวพื้นผิวตรงนี้ถูกปะใช่แต่ยูมิยังไม่ออกเลยทีเลยนะโอเคตอนนี้น้องยูมิออกแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าปรับเช้าก่อนเลยอันดับแรก เสร็จแล้วนะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพรางตัวเป็นสีขาวนะคะรอบนี้โอเคแล้วก็ปรับผิวเป็นสีขาวไปเลยแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวนะคะจำไม่ได้ว่าครั้งก่อนๆเราใส่เสื้อสีขาวตัวไหนที่แบบใส่แล้วมันแนบเนียนบ้างอะเนาะจำไม่ได้เลยอะอันนี้ก็แนบเนียนอยู่หรือเปล่าแล้วก็กางเกงนะคะก็ต้องเป็นสีขาวหมดเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นสีขาวหมดเลยแล้วเราจะไปนอนบนนั้นกันดีไหมแนบเนียนไหมแนบเนียนฮึบนี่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 อ่ะพี่ริต้าว่านอนเนี่ยน่าจะได้อยู่นอกจากมีคนขี่เฮลิคอปเตอร์มานะคะแต่ว่าช่วงนี้น้องเขาดูไม่ค่อยขี่เฮลิคอปเตอร์กันเท่าไหร่นะคะก็ก็จะไม่เจอพี่ริต้านะอ่ะนอนวางลงนี่นี่นี่ เนี่ยก็คือเด่นมากก็คือแบบต้องเห็นแล้วอะจังหวะเนี่ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะคะอยู่ตรงพี่ริต้าอยู่ตรงนี้เองมีใครเห็นพี่ริต้าไหมน้องๆบอกหนูยังไม่ได้เข้าเลย ปึ๊บโอเคประมาณนี้นะคะโอ้โหโคตรเด่นเลยทุกคนใครไม่เห็นนี่ต้องไปพิจารณาตัวเองแล้วนะโอเค นั้นเดี๋ยวพี่ริต้าบอกน้องๆให้เข้ามาเลยนะคะโอเคตอนนี้นะคะไอด้านะคะเป็นคนแรกที่เข้ามานะคะหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะไอด้าเนี่ยเป็นคนหาเจอคนแรกเลยนะตอนนี้นะคะน้องๆเข้ามากันเร็วมากเลยนะคะ มาดูกันว่าใครจะเจอคนแรกอันนี้ก็คืออาศัยความความไวแล้วก็ไหวพริบนะคะเพราะพี่ริต้าอยู่แค่ตรงนี้เองนะ น้องๆจะคิดถึงกันหรือเปล่าอ้าฮ่าฮ่าคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอมาลุ้นกันว่าคลิปนี้นะเราจะได้เล่นกันกี่รอบนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเออเล่นซ่อนแอบนะคะพี่ริต้าจะได้เล่นประมาณคลิปหนึ่งก็น่าจะได้เล่นสองรอบนะคะเพราะว่ารอบหนึ่งเนี่ยน้องๆหากันแบบยาวมากกว่าจะเจอนะคะเมื่อกี้น้องมินกรีนะคะเขามาเขามายืนตรงนี้แป๊บหนึ่งตอนแรกพี่ริต้าคิดว่าเฮ้ยเขาจะเจอหรือว่าเขาสงสัยตรงนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วก็คือ น้องแค่มาพักเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะคะ นี่มีน้องๆหลายคนนะคะ เริ่มแบบว่าใช้มอไซค์ไม่ใช่มอไซค์ใช้จักรยานนะคะ แล้วก็ใช้ไฟฉายนะคะ ในการช่วยมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะไอด้าบอกพี่ริต้าใบเลยพี่ริต้าใบว่าพี่ริต้าอยู่ตรงสีขาวและพี่ริต้าก็ตัวสีขาวค่ะพี่ริต้าใบว่าสีขาวนะคะ รู้สึกเหมือนมีคนปล้นบ้านหรือปล้นอะไรใครเลยนะคะ แต่ว่าพี่ริต้าไม่ได้สร้างบ้านเด้อพี่ริต้าพิมพ์ไปอย่างเดียวว่าสีขาวพี่ริต้าไม่ได้บอกว่าอะไรสีขาวแต่จริงๆแล้วนะคะ คือตัวพี่ริต้าสีขาวและพี่ริต้าก็อยู่ตรงสีขาวนั่นเอง อันไหนมีคนมีคนจะเจอพี่ริต้าไหมนั่นยูมิอยู่นั่นยูมิจ้อยนายเหรอยูมิครั้งที่แล้วยูมิไม่ออกออกนะคะยูมิโดนโดนว่าไปยูมิจ้อยไหนยูมิโดนพี่ริต้าเอ่อเรียกว่าขู่คำรามไปนะคะพี่ริต้าเป็นสิงโตนั่นเองเอ่ออิงฟ้า นี่อิงฟ้าประชาชีแว่นของน้องคือเด่นตลอดกาลนะคะ คือรู้เลยว่าเป็นอิงฟ้า ไหนมีใครเจอไหม โอ้โหโทมัสหรือเปล่านั่นใช่โทมัสไหมอุ้ยเขาสงสัยนะคะระแวกนี้เอ๊ะพี่ริต้าอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ พี่ริต้าใบถ้าพี่ริต้าใบว่าจุดเกิดนี่มันจะชัดเจนเกินไปไหมนะ ใบว่าพี่ริต้านอนอยู่ละกันอุ้ยโทมัสโทมัสจังหวะนี้นะคะเขาเดินมาเฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นแต่เขาก็ไม่เห็นนะคะเขาเดินไปตรงโต๊ะแล้วเขานะคะกำลังเดินเข้ามาตรงน้ำพุนี่สรุปว่าเขาก็ยังไม่เจอนะคะเหมือนเขาอาจจะต้องการคำใบ้เพิ่มนะคะจังหวะนี้เขาเดินออกไปแล้วค่ะดูว่าเขาจะเดินออกไปถนนหรือเปล่าเขาเดินกลับมาอีกแล้วนะคะเขากำลังหมุนไปมานะคะหมุนรอบเสานะคะเธอหมุนรอบฉันแล้วก็ฉันหมุนรอบเธอนะคะหมุนอยู่นั่นนะคะคิดว่าพี่ริต้าต้องอยู่ในกระถางต้นไม้แน่ๆเลยไว้ครั้งหน้าพี่ริต้าไปแอบในกระถางต้นไม้ละกันเฮ้ยเฮ้ย มีคนมาแล้วทุกคนนี่พี่ริต้าว่าโทมัสเจอแล้วพี่ริต้ายังไม่ได้ใบอะไรเพิ่มเติมเลยโทมัสเจอแล้วแน่เลยทุกคนเนียนมากค่ะ <laughs> น้องเจอแล้วลาล่าอยู่ตรงนี้พอดีนะคะนี่พี่ริต้าอยู่ตรงนี้โทมัสบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดหนูเจอคนแรกใช่ พี่ริต้าบอกเลยว่าตรงนี้อันตรายมากไม่อยู่ตรงจุดเกิดเลยทุกคนเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะมาทุกคนมาตรงน้ำพุค่ะแล้วทุกคนทุกคนจะเจอพี่ริต้านะคะ โห สุดยอดเลยอ่ะโทมัสบอกว่าพี่ริต้าอยู่ตรงน้ำพุค่ะบนจุดสูงสุดค่ะนี่พี่ริต้าอยู่นี่นี่เองคนก็มามุงดูนะคะว่าเอ๊ะพี่ริต้าเนี่ยเออเป็นอะไรทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้มายมายบอกว่าเกินเกินนะคะโทมัสบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแหมเดี๋ยวว่า ถ้าอันตรายจริงนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าไปแอบในกระถางต้นไม้เลยเพราะมันอันตรายอันตรายมินนี่บอกอีกรอบเลยค่ะก็ได้ออกเลยออกเลยค่ะ โทมัสบอกว่าพี่ริต้าร้องไห้พี่ริต้าโดนทับค่ะนั่นดิโอ้ยทุกคนพี่ริต้าโดนทับทำไงดีพี่ริต้าโดนมามาทับออกค่ะออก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 ค่ะอ๋อพี่ริต้าลืมบอกน้องเมื่อกี้พี่ริต้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะออกค่ะ เฮ้ยจะไปแอบที่ไหนอีกดีอ่ะทุกคนพี่ริต้าเริ่มใจไหนแล้วเดี๋ยวไปแอบตัวกำแพงตรงนี้เลยนี่ <laughs> ฮ่า มันจะเกินปุยมุยไหนออกเลยทุกคนออกค่ะ ใครไม่ออกเดี๋ยวพี่ริต้าแยกเขี้ยวนะ <laughs> พี่จะไม่อ่อนเยอะไหนออกออกหรือยังอ่ะออกกันหมดแล้วรอบนี้ออกกันเร็วมากไปแอบที่ไหนดีทุกคนน้องๆเริ่มรู้ทันพี่ริต้ากันหมดแล้วอ่ะจ้อยไหนจ้อยไหนจ้อยไหนแอบตรงไหนดีเนี่ยหลังเสาเลยอันตรายที่สุดไหมเนี่ยตรงเนี้ยที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่อันตรายที่สุดนั่นแหละไหนไหนแป๊บนึงลองนั่งนะโอ้ยมันเห็นอ่ะมันเห็นชัดมากเลยด้วยเนี่ยนี่นี่คือท่าแอบเหรอวางลงอันนี้คือนอนเฮ้ยได้เสียงฝีเท้าผีหรือเปล่าไม่ได้ทุกคนมันไม่เนียนเลยอ่ะไม่เนียนเลยตรงเนี้ยอืม แอบตรงเสาไม่ได้แล้วแหละไปแอบตรงอื่นกันแอบตรงไหนดีทุกคนนอนตรงนี้เลยไหม โอ้ย โอ้ยนี่ไงนี่ไงแอบบนนี้ละกันอะลองปรับตัวเป็นสีดำไหมแล้วไปแอบบนนั้นเอ๊ะหรือนั่งเก้าอี้ได้เนี่ยถ้าพี่ริต้านั่งนั่งเก้าอี้ตรงนี้มันจะง่ายไปไหมเฮ้ยแอบในถังขยะได้ไหมเข้าไปได้ไม่ได้เหรออ่ะอันเนี้ย อี พี นี้นะคะเป็นการแอบง่ายๆที่แบบง่ายจริงๆทุกคนอ่ะจ้าอยู่ตรงนี้ละกันเพื่อที่จะได้สอดส่องน้องๆซึ่งก็ไม่รู้จะสอดส่องไงดีมันดูน้องๆไม่ได้อ่ะพี่ริต้าขอโทษแต่มุมมองมันไม่สามารถดูน้องๆได้จริงๆแล้วแปลว่าพี่ริต้าแอบตรงนี้ละกันนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าจะบอกน้องๆให้เข้ามาเลยนะโอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่ริต้าได้ทำการบอกน้องๆให้เข้ามาคือทุกคนพี่ริต้าจะขอโทษด้วยว่ารอบเนี้ยคือมุมมองของกล้องมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะมันก็อาจจะอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นแค่นี้นะคะว่ามีใครแบบเออเดินมาใกล้ๆเราแล้วบ้างอะไรเงี้ยแค่เนี้ยมุมมองมันได้แค่นี้จริงๆทุกคนมันแบบไม่อ่านอ่ะมันไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ยนะอยู่ดูได้แค่นี้นะคะทุกคนอ่ะงั้นก็ดูกันละกันว่าน้องเขาอยู่ไหนกันแล้วบ้างนะคะไม่รู้ว่าจะบอกน้องว่ายังไงดีอ่ะพี่ริต้าบอกว่าตัวสีขาวเหมือนเดิมละกันบอกว่าแอบอยู่หลังถังขยะได้ไหมเนี่ยอันนี้ก็คือถังขยะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเหมือนน้องๆต้องการคำใบ้นะคะ มีคนพิมพ์มาบอกว่าใบ้หน่อยโอเคใบ้โอเคพี่ริต้าได้ทำการใบ้แล้วนะคะว่าสีขาวฮ่าฮ่าฮ่า พี่ริต้าอยู่นี่คือทุกคนดูติดใจอยู่กับตรงจุดเกิดมากๆเลยนะคะคือไม่ไปไหนเลยนอกจากจุดเกิดนะคะเฮ้ยทุกคนโอเคไหม ทุกคนน่าจะโอเคใช่ไหมมีมีคนไปนั่งพักตากอากาศตรงนั้นด้วยเมื่อกี้แต่แอบเห็นนะคะน้องๆเริ่มดึงเริ่มมาโดนดึงดึงขึ้นไปน้องเริ่มสนุกกันแล้วนะคะเอ๊ะน้องๆจะเจอพี่ริต้าใหม่เนี่ยพี่ริต้าอยู่ตรงนี้ไงทุกคนทำไมไม่มีใครเจอพี่ริต้าเลย อืมใบว่าอะไรอีกดีพี่ริต้าก็อยากให้น้องๆเจอกันเร็วๆนะคะ ใบว่าไม่ได้อยู่ตรงจุดเกิดละกันน้องๆจะได้แบบโอ้ยบายบายเนาะบายบายโหเดินลอยผ่านไปเลยนะคะถ้าพี่ริต้าใบว่าไม่ได้อยู่ตรงจุดเกิดน้องๆจะได้กระจายพื้นที่กันไปหาที่อื่นบ้างนะคะเพราะตอนนี้น้องกระจุกกันตรงอยู่ตรงจุดเกิดหมดเลยนะคะน้องไม่ไปที่อื่นกันเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าจะใบกับน้องนะคะพี่ริต้าใบเยอะมากใบว่าพี่ริต้าไม่ได้อยู่ตรงจุดเกิดและพี่ริต้ากำลังแอบอยู่บนข้างไม่ใช่แอบอยู่บนแอบอยู่ข้างหลังบางอย่างนี่จะมีใครรู้ไหม จะมีใครรู้ไหมพี่ริต้าแอบอยู่ข้างหลังบางอย่างนะจ๊ะมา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 ตรงนี้จ้าไม่มีใครรู้เลยพี่ริต้าอยู่ไม่ได้แอบในที่ปิดด้วยนะถ้าแอบในที่ปิดอะคือพี่ริต้าต้องแบบว่าฝังเข้าไปในถังขยะเลยนะคะแต่อันเนี้ยแอบที่แปลว่าแอบจริงๆค่ะทุกคนเพราะถ้าเกิดน้องๆว่าตรงนี้น้องๆก็ต้องเห็นนะแต่ไม่มีใครมาแค่นั้นเองคงไม่คิดนะคะว่าพี่ริต้าจะมาแอบตรงนี้ได้เนาะอ่าพี่ริต้ารอเนี่ยรอรอรอเลยเนี่ยจะมีใครเจอหรือยังนะน้องๆไปไหนกันหมดเนี่ยพี่ริต้าอยากได้กล้องวงจรปิดเมืองมากถ้าเกิดนี่พูดไปเล่นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจริงได้ก็ดีนะคะถ้าเกิดเอ่อผู้สร้างแมป Brookhaven กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะช่วยสร้างกล้องวงจรปิดเมืองมาให้ทีนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่กล้องบ้านใช่ไหมพี่ริต้าอยากได้กล้องเมืองมากมากเพื่อที่ว่าพี่ริต้าจะได้เก็บภาพน้องๆได้ครบหมดนะคะแบบตามเมืองมันก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดบ้างไหมเหมือนกล้องวงจรปิดมันอยู่ในสถานีตำรวจไหมทุกคนแต่แบบเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมันน่าจะแบบเปิดแบบดูกล้องได้เลยอ่ะแบบกล้องรอบๆเมืองอ่ะอืมจะดีมากเลยนะคะฝากไว้ให้คิดนะคะคุณคนที่สร้างแบบ Brookhaven อาร์ พี เขาจะมาดูคลิปพี่ริต้าได้ไงเนี่ยเขาไม่ใช่คนไทยด้วยด้วยซ้ำนะคะไม่รู้จะใบ้อะไรอีกแล้วทุกคนยังไม่มีใครเจอเลยอะใบ้ว่าอะไรดี Books Diner เลยไหมเอ่อใบ้ว่าอยู่ตรงไหนดีอะคือใบ้อีกนิดก็บอกแล้วอะทุกคนไม่รู้จะไม่รู้จะไม่รู้จะพูดอะไรดีอะคือไม่ได้อยู่ตรงใกล้ๆจุดเกิดแต่ก็ไม่ได้ไกลอะทุกคนเออแอบอยู่มันคือถังขยะปะพี่ริต้าจะได้บอกน้องๆถูกพี่ริต้าอยากรีบกลับบ้านนะคะรีบกลับบ้านนอนแล้วพี่ริต้าบอกน้องๆแล้วกันว่าพี่ริต้าเนี่ยยืนอยู่โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนพี่ริต้าแอบเห็นอ๋อเงาของแสงอาทิตย์พี่ริต้าตกใจคิดว่ามีตัวไร่มาพี่ริต้าใบ้ว่าไม่ได้แอบอยู่ในตึกนะคะเพื่อที่น้องๆจะได้ไม่ต้องเข้าไปหาในตึกนะคะให้ให้หาข้างนอกนะคะแล้วก็เดี๋ยวใบ้อีกคำใบ้หนึ่งก็คือพี่ริต้ายืนอยู่ทุกคนพี่ริต้าได้ยินเสียงฝีเท้ามะนาวเจอพี่ริต้าแล้วเหรอได้เสียงฝีเท้าอ่ะมีใครมาแถวนี้นี่นะคะน้องๆเริ่มมากันแถบนี้บ้างแล้วนะคะแต่บอกแล้วนะคะว่าไม่ได้อยู่จุดเกิดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาจุดเกิดหรือน้ำพุร้อนหรือน้ำพุเย็นอยากจะขึ้นไปหาที่เดิมอีกพี่ริต้าไม่ได้แอบที่เดิมอย่างนะคะตอนนี้นะคะโอ้โหแก๊งมอไซค์ป่วนรอบเมืองแล้วนะคะพี่ริต้าอยู่นี่ใบ้เลยได้ไหมเนี่ยว่าอยู่หลังถังขยะไม่มีใครมาหาตรงนี้เลยอ่ะจ้อยไหนจ้อยไหนหุยหุยเหมือนจะมีใครอ่ะไม่มีค่ะเหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีนะคะไม่พายเหมือนจะหาแต่ก็ไม่หานะคะตรงนี้น้องๆไม่มาหาตรงแบบตรงพี่ริต้าเลยบันนั้นใบ้ให้น้องแล้วกันว่าอยู่หน้าอยู่หน้าจะบอกว่าตึกตึกหนึ่งมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ตึกนะอยู่หน้าสถานที่หนึ่งละกันโอเคโอเคน้องๆจะได้เห็นภาพเฮ้ยเฮ้ยมะนาวมา มะนาวมามะนาวมามะนาวมาแล้วมะนาวก็ไปนะคะโอเคโอเคงั้นพี่ริต้าใบ้ว่าพี่ริต้าอยู่หน้าสถานที่หนึ่งละกันเนาะตอนนี้นะคะพี่ริต้าใบ้ให้กับน้องนะคะว่าพี่ริต้าอยู่บนพื้นนะคะคือไม่ได้อยู่แบบบนหลังคาหรืออะไรอยู่บนพื้นนะคะเพื่อให้น้องๆได้ออกตามหากันแบบให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะคะพี่ต้าปรับเช้าก่อนอยู่วิ อยู่ที่คือเด่นมากๆเลยอะไม่มีใครเห็นเลยเมื่อกี้ขับรถผ่านกันได้ไงอะไม่เห็นหรอเดี๋ยวพี่ต้าเหยียบอีกนิดนึงนะคะเพื่อความแนบเนียนยิ่งขึ้นอ่ะเฮ้ยนี่นี่เราก็แอบดูได้นะเนี่ยอ่ะเอามุมมองทางนี้แล้วกันว่าใครจะมาอยู่ บอกว่าไม่ได้อยู่ในตึกไม่ได้อยู่ในตึกอยู่ข้างนอกตึกอยู่หน้าอาคารแล้วกันริต้าใบแล้วนะคะว่าอยู่ข้างหน้าสถานที่ที่หนึ่งนะคะจังหวะนี้ต้องเจอแล้วไหมเนี่ยพี่ริต้าอยู่นี่ เฮ้ยทุกคนใบอีกนิดนึงก็ Books Diner แล้วนะคะหรือจะใบแบบใบสุดๆเลยไหมคำใบสุดท้ายแล้วก็คือหลบอยู่หลังถังขยะ แล้วทุกคนก็ต้องดูนะคะว่าถังขยะมันอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งมันชัดเจนมากว่าตรงนี้ หรือใบว่า open twenty-four seven ดิยังไปหากันบนหลังคาอีกบอกว่าไม่ได้อยู่บนหลังคาอยู่บนพื้นน้องนะคะไปหากันร้านไอศครีมเพียบเลยนะคะโทมัสบอกเจอแล้วค่ะเจอไอติมค่ะแหมแวะกินแน่เลยสงสัยหิวพี่ริต้าอยู่นี่ทุกคนทำไมทุกคนต้องมองข้ามพี่ริต้าไปด้วยอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะเพราะว่าค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะทุกคนไม่นี้แต่เยอะเลยทุกคนมานี่มานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมาใครมาเหมือนจะเป็นไอด้านะคะมาแล้วก็ไปเด้อยังไม่มีใครแบบเฮ้ยเฮ้ยบายบายนะคะเดินผ่านเฮ้ยน้องๆอ่ะชอบเดินผ่านแต่ไม่มีใครมาสำรวจหน้าค่ะนี้เลยอ่ะเออใบว่าอะไรหลังถังขยะไปเลยสุดๆแล้วนะคะเพื่อที่เราจะได้เออกลับบ้านกินนมนอนนะคะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใคร เฮ้ยเหมือนมันจะเจอแล้วหรือเปล่ามิลินมิลินเจอไหมไม่เจอค่ะไม่เจอลาล่านะคะลาล่าเฮ้ยลาล่าผ่านไปแล้วลาล่าโอ้ยไม่นะเฮ้ยเฮ้ยมีคนเริ่มมาหาแถวนี้แล้วโอ้ยมีคนเริ่มมาหาแถวนี้มีคนเริ่มมาหารอบๆแล้วนะคะแล้วก็ไปปะโถไม่มีใครมาหาหน้าอาคารตรงนี้เลยพี่ริต้าบอกข้างหน้าไม่ได้บอกว่าอยู่ข้างหลังปะโถ เฮ้ยโนยโอ้ยโนโอเคนั้นใบสุดๆเลยนะว่าอยู่หลังถังขยะโอเคโอเคพี่ริต้าโอ้ย bye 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 เจอไหม bye bye เจอแล้วยังไม่ทันได้คำใบ้เลยนะคะใบไม้ก็มาเจอแล้วนะคะปังมากสรุปนะคะก็คือโทมัสเจอหนึ่งรอบไอด้าเจอหนึ่งรอบแล้วก็ไมไมเจอหนึ่งรอบวันนี้เราแอบสามรอบเนาะเริ่มเจ็บคอแล้วโอเคตอนนี้นะคะเราก็เจอกันเจอกันครบแล้วหรือเปล่าอ่ะนะให้น้องมาดูก่อนริต้าจะยังอยู่ตรงเนี้ยน้องๆก็มากันให้ครบเลยค่ะมีคนจะอุ้มพี่ริต้าอย่างเดียวเลยนะคะนี่พี่ริต้าอยู่นี่ไม่ใช่ว่าน้องๆเห็นกับไม้เห็นกับไม้ฮ่าฮ่าฮ่าเยอะเย้ยน้องๆไปอีกหนึ่งที ไอ้ด้าบอกโหพี่ริต้าไม่ได้แอบในถังขยะหรือไม่ได้แอบในที่ปิดเลยเนียนมากก็ก็นิดนึงอะค่ะก็มันแอบแอบรอบเมืองอะเนาะโอเคนะไปปิดคลิปกันมิลินบอกว่าเดินมาตรงนี้บ่อยแต่หาไม่เจอเลยน่าสงสารนะคะมิลินผู้น่าสงสารโทมัสบอกว่าเกือบที่ปิดมากค่ะไม่ปิดเลยถ้าปิดอะคืออะไรรู้ปะถ้าปิดอะคือเข้าไปในนี้เลย ปิดแน่จริงๆอันนั้นคือที่เปิดมากคือแบบว่าแค่เดินผ่านก็เห็นแล้วนะคะเพียงแต่น้องๆไม่เดินผ่านแค่นั้นเองโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบรอบเมืองใน Brookhaven RP กับ เอฟ ซี นะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย